ว่าเรื่องพริกพี่น้องเกษตรกรพริกเนี่ยมันมีหลากหลายประเภทนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรนะฮะเราก็จะมีนะครับเรื่องของพริกที่ ราคานะครับมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เนาะราคาไม่ค่อยดีพี่น้องเกษตรกรนะครับราคาไม่ค่อยดีเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรก็เรื่องของพริกนะครับเราต้องมาดูนะครับว่าเอ๊ะพริกของเรามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมราคามันถึงตกพี่น้องเกษตรกรนะฮะ นะฮะทำไมราคาถึงตกนะครับราคามันตกเพราะอะไรครับพริก หนึ่งปัจจัยแรกเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรเรื่องของผลผลิตนะ ผลผลิตมันเยอะนะครับพี่น้องเกษตรกรแต่ แต่อะไรครับเรื่องของโรคเรื่องของความงามเรื่องของนะครับนะคุณภาพ นะครับข้อที่สองครับ นะฮะก็คือปัญหาเรื่องของพริกตะกร้านะครับ ส่วนปัจจัยที่สามนะครับก็คือ เรื่องของการที่นะครับนะเราปลูกแล้วผลผลิตเราได้น้อยนะครับ เนาะทำให้เราเนี่ยครับเจอวิกฤตกันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับนะฮะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรนะฮะในส่วนของพริกเนี่ย นะฮะเราก็จะมีวิธีการเพิ่มผลผลิตให้กับเขานะครับแล้วก็ลดต้นทุนให้พี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับนั่นก็คือชุดนี้เลยพี่น้องเกษตรกรนะชุด สองพันยี่สิบ บาทนะครับชุดพืชผักสวนครัวนะครับชุดนี้พี่น้องเกษตรกรนะฮะสามารถฉีดได้กับพืชที่ให้ดอกให้ผลทุกอย่าง นะครับนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรผักสวนครัวจะต้องใช้ชุดนี้นะครับชุด สองพันยี่สิบ บาทนะครับซึ่งนะครับจะมีนารายพริกแผ่นดินบิ๊กเจ็ตอ่านารายพริกดินแล้วก็สูตรหนึ่งสูตรสองและก็สูตรสามนะครับวิธีการใช้นะครับพี่น้องเกษตรกรครับวิธีการใช้ไม่ได้ยุ่งยากเลยพี่น้องเกษตรกรนะครับ วิธีการใช้ของเรานะครับเราก็ใช้นารายพริกแผ่นดินนะครับฉีดพ่นทางดินพี่น้องเกษตรกรฉีดพ่นทางดินนะครับแล้วก็นะครับนะให้ท่านใช้สูตรหนึ่งและสูตรสองฉีดพ่นนะครับฉีดตอนไหนครับ ตั้งแต่ท่านเริ่มลงก้าไปนะครับเมื่อท่านลงก้าได้ประมาณนะครับสักเจ็ดวันพี่น้องเกษตรกร เมื่อเราลงก้าไปแล้วได้สักเจ็ดวันนะครับให้ท่านใช้สูตรหนึ่งและสูตรสองฉีดพ่นนะครับนะฉีดพ่นเป็นประจำไปเลยพี่น้องกรนะจนกว่าเขาจะติดดอกเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเริ่มติดดอกแล้วเราก็จะใช้สูตรหนึ่งสูตรสองและสูตรสามนะครับนะผสมรวมกันแล้วฉีดพ่นทางใบนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับ นะฮะสำหรับพริกนะครับมีแค่นี้เลยนะครับนะที่เหลือก็เราก็จะมาดูเรื่องของโรคนะครับในพริกต่างๆนะครับเช่นโรคกุ้งแห้งนะครับโรคนะครับนะต่างๆที่มันเกิดขึ้นพี่น้องกรเนาะเพราะฉะนั้นครับเริ่มแรกเลยนะครับเราก็จะมีการผสมด้วยผงบิจะช่วยได้เนี่ยนะครับไปกับผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะทางดินหรือทางใบนะครับพริกบางท่านเจอกับสภาวะที่มันใบด่างเจอกับสภาวะที่นะครับน้ำดอกหลุดร่วงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมาวิธีการแก้ไขนะครับใช้บิ๊กแจ๊สช่วยได้ผสมด้วยสูตรหนึ่งสูตรสองและสูตรสามฉีดพ่นทางใบนะครับส่วนเรื่องของการเป็นนะครับนะ กุ้งหงกุ้งแห้งก็เหมือนกันใช้วิธีการเดียวกันนะครับพี่น้องเกษตรกรครับ ส่วนเรื่องของพริกที่มันมีปัญหาอยู่ทุกวันนี้เนี่ย นะครับเราเจอกันเนี่ยค่อนข้างเยอะพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชื้อราในตอนนี้พี่น้องเกษตรกรเช่นช่วงนี้เนี่ย นะครับอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับในฤดูแล้งหรือฤดูฝนพี่น้องเกษตรกรเพราะว่ามันเข้าหนาวแล้วนะครับ แต่พี่น้องเกษตรกรครับนะฮะ ปัญหาเชื้อรามันก็ยังต้องดูแลและแก้ไขกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นราน้ำค้างหรือแม้แต่กระทั่งเชื้อราต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับนะฮะสำหรับใครที่ปลูกพริกนะครับนะพี่น้องเกษตรกรสามารถใช้ชุดนี้ได้เลยนะครับชุดนี้ สองพันยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับนะและที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรครับชุดนี้ใช้ได้หมดไม่ว่าจะท่านจะปลูกอะไรนะมะคงมะเขือก็ใช้ชุดนี้พี่น้องเกษตรกรนะชุดนี้ สองพันยี่สิบ บาทนะครับ